ชาดา เราจะมาทำอาหารกันนะคะวันนี้
อย่าสิเดี๋ยวมาเทียบกับหน้า
ฮะ
ฮะนี่มันกัปตันอเมริกันหรือเปล่าคะ
หน้าอะไรนั้นนั่นมันหม้อ
เดี๋ยว
วันนี้เราจะพาแป้งโกะมาทำกับข้าวกันค่ะ แป้งทำอะไรให้เราทานคะวันนี้คะ
ก็วันนี้ทำแกงเขียวหวานค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เรามั่นใจมาก
โอ้
ว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าเรามีเครื่องแกงสำเร็จรูป
เฮ้ยได้ข่าวว่า professional
มันก็เป็นแค่คำล่ำลือคำเล่าอ้าง
เอาละค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มด้วยการเปิดเตานะคะ
กระทะ ใช่ค่ะ
มันมีให้อุ่นให้ต้มให้นึ่งให้ทอดแป้งเอาไหนคะ
แป้งว่าเลือก
เอาผัด
ระหว่างนึ่งกับทอดแล้วกันกลางๆ
ระหว่างนึ่งกับทอด660 องศา
โอ
เรารีดผมยัง180เลยนะ
้
โอ้
เอาหัวลงไป
งั้นไป
มันเกี่ยวอะไรกับเครื่องแกงอะมันเกี่ยวอะไรกับเครื่องแกง
180 เลยไหมคะ มันมี 200ด้วยแป้งเอา200เลยละกัน
200 แล้วกันค่ะ อ่ะ
ไม่รอดชัวร์วันเนี้ยใช่ไหมคะเฮ้ยร้อนร้อน
รอแล้วรอแล้วลองเลยไหม
อ่า
ได้
น้ำมันเปล่าน้ำมัน
เดี๋ยวใส่เครื่องแกงลงไปก่อนแล้วกันต้องใส่เยอะขนาดไหนเนี่ย
อ๋อใส่เครื่องแกง
เออ ลงไปเลย
อ้าวไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้นแปลว่าอะไร
เลย นี่ไงชี
เริ่มฉี่
อ่า เคยเห็นอะไรที่สวยงามนี้มาก่อนเลย มีการอื้อหือ
สุดยอด
เฮ้ยถ้าไม่แบบไม่ฝีมือทำไม่ได้นะ
แต่เขาเล่นกับมีด
เอ
เนี่ย
ถูก
อนี่ฝึกมานะเนี่ย จบ Academy การหั่นมะเขือมา
เขาเดิมมีการหั่นมะเขือ
ของแป้งเป็นไงคะของแป้งเป็นไง
ของแป้งก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
มันใหญ่
พร้อมกินแล้วค่ะ
ฮะ
เออ โอ
นั่นไง
จบ
้
กลับบ้าน
Caroline, you were a friend of mine.
เราควรจะปรุงรสนิดนึงไหม
ปรุงรสปรุงรส
ต้องชิมก่อนไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ
อ่าปรุงเลยด้วยความมั่นใจ
นี่ไก่ได้ข่าวว่าไก่ยังไม่สุกด้วย
ยังเราก็ปรุงไปก่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้
อ่า
จะบอกว่าที่แป้งทำรายการอาหารไม่เคยตวงอะไรทั้งนั้น
ใส่ลงไปเลยเงี้ยมันกินได้เหรอแป้ง
กินได้กินได้เป็นคนแบบปกติเป็นคนแต่ว่าโชคดีตรงที่เป็นคนปรุงอะไรค่อนข้างอร่อยโดยที่ไม่ต้องวัดไม่ต้องกะ
นี่
เออ
เกณฑ์อะไรอย่างนี้เท่าไหร่
มันใจ
มัน
ทำไมมันดูใสๆแปลกๆล่ะคะ
หรือเครื่องแกงเราน้อย
เออ
เครื่องแกงน้อยไปเปล่าอ่ะ
ไป
ใส่เครื่องแกงได้อีกเหรอ
อันนี้นี่ก็หมดนี่ก็หมดแล้วนะคะ
จริงเหรอเขาใส่ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใส่ไว้ขอบๆไว้ก่อนก็ได้ไม่รู้
อ่ะแล้วมันจะละลายเหรอ
ปกติตำ
มันก็ลงไปคนด้วยกันแหละเลือกกันนะ
เอา
เหมือนกัน
ปกติตำเอง
โอ้โหแล้ว หลังจากที่เราประชุมกองกันเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะถึงก็เรียกแบบว่าผู้บริหารของ
คะ
มากันเต็มไปหมดเลยทีเดียว
บริษัทมาเลยนะคะว่าเราจะทำอย่างไรต่อดี เราก็โอเคแล้วล่ะ
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเปิดฝาดูนะคะ
ค่ะ ใส่เลยไหมมะเขือ
ได้ใส่เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นเป็นลูกเต๋านิดนึง จะได้กินง่ายๆ
กลิ่นโอเคกลิ่นโอเค
แต่ว่ามัน
แน่นอนมันสำเร็จรูปไงถ้าเราทำเองอาจจะไม่เป็นอย่างนี้
แต่น้ำมันก็มอดไปเยอะแล้วนะเราอาจจะต้อง
ชอบอะแบบว่าทุกอย่างด้วยความมั่นใจโดยที่ไม่ชิมและไม่ตวงอะไรทั้งสิ้น
แน่นอนก็ชีวิตก็อย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้
ตัวจริง ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยก็ได้นิดนึงเราเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังอีกนิดนึง
ใส่เลยก็ได้นิดนึง
ไม่มันจะได้หอมๆไงเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าพอมันมีใบนี้เรารสชาติจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
โอเค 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 จริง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 เราว่าเราใส่ขนมจีนลงไปด้วยเลยดีกว่า
เป็นคนแบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็น
เพราะเดี๋ยวเราไม่รู้
ว่ากินด้วยกันแล้วจะเป็นยัง
ยังไง
ใช่
ไง
หัวตักเลยบ้างไม่ต้องชิมแล้ว
อ่ะเอาเลยเสียบ
เอาเลยลุย
เอาพี่ป้าหน่อยแอบชิมเหรอ
ไก่สุกหรือยังอะคะ
ไก่สุกแล้วไก่สุกแล้ว
น่าจะสุกแล้ว โหยังไงเราสวยแน่นอนอ่ะจานเนี้ยดูดิ
หน้าตาดูดีไว้ก่อน
เขาม้วนไอ้นี่มาให้ขนาดนี้แล้ว
เรา
อาศัยอีกนิดนึง
พริกอีกหน่อยพริกอีกหน่อย
พริกเหรอ
เพื่อความสวยมันไม่เผ็ดแล้วค่ะ
มันไม่เผ็ดเหรอ อ๋อเพื่อความสวยงามอ่ะ
ใช่ ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เป็นไง พี่ป้าหน่อยเป็นไง
อร่อยค่ะ สุดยอด
ใส่น้ำมันเยอะไปอ่ะ <laughs> ทำไมต้องยักไหล่ด้วยอะคะ
แป้งชิมดีๆหรือยังอ่ะ
แป้งไม่รู้ก็
ไก่ผัดพริกเพราะว่าไม่ต้องใส่น้ำเยอะ อร่อย
เนี่ยเรารู้สึกว่าเราโชคดีกันตรงเนี้ยที่เทคโนโลยีมันยังไปไกลไม่ถึงขนาดที่คนทางบ้านสามารถได้กลิ่นและชิมได้
สามารถชิมได้
โอ้โห
งดงาม สุดยอด
เหนื่อยจัง
มะเขือผัดพริกกับขนมจีนนะคะ
ที่มีกลิ่นของแกงเขียวหวานอยู่นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่คือเมนูของเราวันนี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อแบบว่าทางอย่างเป็นทางการ
แกงหลงในดงไก่
แกงหลงในดงไก่
มันอาจจะหลงจริงๆด้วยแต่มันมีกลิ่นแกงเขียวหวานนิดนึงจริงนะ
นิดนึงนิดนึงเราจะไม่ทานกันเองใช่ไหม
ชิมเนี่ย ก็แป้งลองก็ได้นะ
ลองไหม
ลอง
ก็อยากลองอยู่นะ
ลองดิ ลองดิลอง
กินไง <laughs> กินยังไง
อยู่ดักเลย
มะเขือยังไม่สุกเลยอ่ะ
อย่าพูดสิ
ตัด
นี่เป็นฝีมือของ
อร่อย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 
คนที่เราเรียกว่าเป็นแม่สีเรือนประจำยุคของเรานะคะนั่นก็คือแป้งโกะนั่นเองค่ะ
ห้า ห้า
เราว่าเราทิ้ง
ประจำยุคเราเลยเหรอยุคเราจะไหวแล้วเนี่ย
ให้ป้าหน่อยอยู่ยุคไหน
ทุกอย่าง ไม่รู้ยุคเดียวกับแป้งอะจังหวะเนี้ย เอาเป็นว่าเราจะทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนี้
ให้คนอื่นเก็บ
ใช่ไปเล่นดนตรีเถอะ
แต่มันก็อร่อยดีนะ
อร่อยดีอร่อยดี
ไก่อร่อยไก่อร่อย
Well, I wouldn't have it any other way. Your body's fine, but your mind's not okay. And I'll think about it some other day. My only wish is that you would stay.